รู้แค่สี่อย่างกู้อะไรก็ผ่านยื่นกู้ร้อยทั้งร้อยฮะกู้แบบนี้ผ่านแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับก้าวอีกครั้งนะครับที่ Sumo Car ของเรานะครับผมวันนี้ก้าวจะมานำเสนอนะฮะทริคดีๆนะครับสี่หัวข้อที่เรียกว่ารู้แค่สี่อย่างกู้อะไรก็ผ่านกับที่นี่เลยที่ Sumo Car วันนี้จะมาแนะนำให้กับทุกท่านที่อยากจะออกรถอยากจะกู้ซื้อบ้านอยากจะกู้ธนาคารนะครับว่าเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับกับสี่หัวข้อนี้เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยก็คือหนึ่งรู้ตัวเองครับ รู้ตัวเองหลายๆคนอาจจะบอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นใครอะไรยังไงแต่บางทีธนาคารไม่รู้ครับเราจึงต้องรู้ตัวเองให้มากขึ้นอย่างแรกเลยรู้เลยว่าเราเป็นใครแน่นอนว่าบัตรประชาชนมันบอกได้นะครับสิ่งที่ธนาคารเขาต้องการก็แน่นอนละบัตรประชาชนถัดมานะครับรู้ว่าอาชีพอะไรหลายๆคนยังสับสนอยู่แต่โดยพื้นฐานแล้วธนาคารจะแบ่งอาชีพออกเป็นสี่กลุ่มนะครับประมาณนี้ก็คือหนึ่งเลยพนักงานประจำก็คือคนที่มีรายได้เป็นประจำทุกเดือนจากบริษัทจากห้างร้านหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราเรียกว่าพนักงานประจำสองอาชีพอิสระอาชีพอิสระเนี่ยก็จะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้รับรายได้ประจำอย่างเช่นฟรีแลนซ์ต่างๆรับเหมาอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นอาชีพอิสระอยู่นะครับเพราะว่าเขาได้ค่าจ้างเป็นรายสัญญาสามค้าขายนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์นะครับหรือเป็นค้าขายที่มีหน้าร้านจริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นค้าขายหมดสุดท้ายคือเจ้าของกิจการอันนี้ก็จะเป็นสี่กลุ่มอาชีพหลักๆที่ธนาคารเขาจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ซึ่งถามว่ากลุ่มย่อยในรายละเอียดแน่นอนเราก็ต้องชี้แจงกับทางธนาคารไปนะครับข้อที่สองหลังจากที่เรารู้ตัวเองแล้วนะครับเราก็ต้องมารู้ รายรับของเราเรียกว่าเป็นรายได้สุทธิก้าวขอใช้คำว่ารายได้สุทธิเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เรารับรายได้มาเนี่ยนะครับสมมุติเอาทั่วๆไปแล้วกัน พนักงานบริษัทนะครับพนักงานประจำรับเงินเดือนมา หมื่นห้าพัน หักประกันสังคมหักอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือ หมื่นสี่พัน กว่าๆอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นรายได้สุทธิในทางของธนาคารเพราะว่าเรายังต้องมีอาจจะมีค่าเช่าบ้านมีไหมนะครับอาจจะมีค่าผ่อนบัตรเครดิตค่าผ่อนรถค่าผ่อนนู่นนี่นั่นหักแล้วเหลือเท่าไหร่อันนี้เราถือว่าเป็นรายได้สุทธิเราเอารายได้สุทธิไว้ในใจก่อนตั้งไว้ที่ หมื่นสองพัน ก่อนว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างนะครับหลังจากที่เรามีรายได้สุทธิเสร็จธนาคารอยากรู้อะไรอีก ธนาคารอยากรู้ว่า คุณมีที่มาของรายได้จากไหน เอออันนี้หลายๆคนก็เอ๊ะแล้วเราจะตรวจสอบที่มาของการเงินของเราได้อย่างไรโดยพื้นฐานก็คงจะเป็นเรื่องของ statement ย้อนหลังนั่นเองนะครับสามเดือนหกเดือนว่ากันไปแล้วแต่ธนาคารแต่ในส่วนของ statement เนี่ยอาจจะไม่ได้บ่งบอกที่มาของรายได้ชัดเจนสำหรับบางอาชีพเช่นอาชีพอิสระ นะครับค้าขายหรือเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามนะครับทั้งสามอาชีพนี้อาจจะไม่ได้บ่งบอกทั้งหมดแต่ถ้าเรามีไว้ก็จะดีมากเลยเพราะว่าทั้งสามอาชีพนี้ถ้ามีการเดินบัญชีก็จะเป็นการที่จะช่วยให้ธนาคารเนี่ยตัดสินใจให้คะแนนเวลาที่เรายื่นกู้ต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นนะครับถ้าเราเดินสม่ำเสมอหรือบางท่านบอกเป็นพนักงานรับเงินสดนะครับอาจจะไม่ได้เข้าธนาคารก็แนะนำนะฮะหลังจากนี้ถ้าเราวางแผนที่จะกู้ซื้ออะไรก็แล้วแต่นำเงินเข้าบัญชีก่อนหยิบมาใช้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะครับถัดมาข้อที่สามอันนี้สำคัญมากๆนะครับรู้เครดิตของตัวเอง ตรงนี้เนี่ยหลายคนก็จะบอกแล้วว่าเอ้ยฉันรู้แล้วว่าฉันมีเครดิตเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่ บางครั้งบางที เราอาจจะเคยมีแต่เราลืมไปแล้ว ทางธนาคารก็ไม่ได้ติดต่อเรากลับมาแล้วแต่เขาอาจจะมีเรื่องอยู่หลังบ้านอยู่เอออันนี้หลายคนก็ยังไม่ทราบอย่างเช่นเราเคยไปใช้บัตรเครดิตเจ้าหนึ่งอยู่ แล้วเราก็แบบว่าอาจจะเลิกใช้ไปแล้วมันอาจจะยังมีค่าธรรมเนียมค้างอยู่มันอาจจะมีการผ่อนชำระที่ค้างอยู่แล้วเราลืมไปแล้วเพราะมันนานมากแล้วเราย้ายที่อยู่เราย้ายที่ทำงานเขาไม่สามารถติดต่อเราได้แต่ในประวัติเครดิตเดิมของเราเนี่ยมันยังคงเห็นครับว่ามันค้างอยู่ถ้าเรารู้ว่าเรามีเครดิตอะไรหรือเรามีประวัติที่ไม่ดีแบบไหน แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่สามารถที่จะช่วยเหลือท่านได้นะครับเจ้าหน้าที่ธนาคารก็อยากปล่อยสินเชื่อกับลูกค้าแหละคนขายบ้านคนขายรถก็อยาก ให้ลูกค้าได้รับสินเชื่อแหละเพราะเขาก็จะขายของได้ถูกไหมตรงนี้ถ้าแจ้งก่อนทางเจ้าหน้าที่เขาจะวางแผนการดำเนินการขอสินเชื่อให้ลูกค้าได้นะครับตรงนี้ย้ำอีกทีว่าแจ้งให้เรียบร้อยแจ้งให้ครบแต่ถ้าบางท่านบอกไม่รู้จริงๆบางทีมันนานมากแล้วเราทำยังไงได้ เราสามารถไปเช็คประวัติเครดิตบูโรของเราได้ครับผมเดี๋ยวลิงก์ก้าวจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ยังไงก็ลองเปิดเข้าไปดูนะครับข้อสุดท้ายครับข้อที่สี่ หลังจากที่เรารู้ทุกอย่างมาหมดแล้วเราก็อยากทราบแล้วว่าเฮ้ยเงินเดือนอย่างเราประวัติเครดิตอย่างเราจะผ่อนแบบไหนได้บ้างนะครับทีนี้ก้าวขอยกตัวอย่างกิจการที่เราดูแลอยู่แล้วกันก็คืออย่างเช่นเรื่องของรถยนต์นะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยหรือบ้านก็แล้วแต่นะครับธนาคารจะขอ รายได้สุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างของลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอให้เงินเดือนของเราเนี่ย มากกว่ายอดผ่อน สองถึงสาม เท่าแล้วแต่ธนาคารแล้วแต่สินเชื่อที่เรากู้อย่างเช่นก้าวมองว่าก้าวอยากได้รถคันหนึ่งเมื่อกี้ก้าวบอกละก้าวหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างเงินเดือนก้าวเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ก้าวสามารถซื้อรถได้เท่าไหร่ ถ้าเราเอาเกณฑ์ขั้นต่ำต่ำที่สุดของธนาคารเลยก็คือเป็น สอง เท่าของค่างวด ฉะนั้นแล้วก้าวสามารถผ่อนรถได้ในราคา หกพัน บาท ทีนี้ก้าวก็สามารถเลือกได้แล้วว่าก้าวจะต้องเลือกรถประเภทไหนแบบไหนถึงจะเหมาะกับเงินเดือนของเรา แล้วสินเชื่อนี้จะผ่าน ถึงจะเหมาะกับบ้านที่เราอยากได้ แล้วสินเชื่อนี้จะผ่าน เราสามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้วยตัวเราเอง แต่ถ้าเช็คอย่างง่ายๆเลยนะ เรามีรถในใจแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ารถคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ มีหลักเกณฑ์นะครับ แบบเบสิกพื้นฐานก็คือรถทุกๆ หนึ่งแสน บาท เราจะผ่อนประมาณ สองพัน ฉะนั้นแล้วก้าวผ่อนได้ หกพัน บาท ก้าวต้องดูรถในเรทราคาไม่เกิน สามแสน บาทครับ ก้าวมีอาชีพ ก้าวรู้แล้วว่าก้าวอาชีพอะไร ก้าวรู้แล้วว่าเส้นทางการเงินก้าวมายังไง ก้าวรู้แล้วว่าประวัติเครดิตก้าวเป็นยังไง ก้าวรู้แล้วว่าก้าวอยากได้รถอะไรนะครับ ผ่อนไม่เกิน หกพัน บาท ก้าวยื่นกู้ร้อยทั้งร้อยฮะ กู้แบบนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ก็เป็น สี่ อย่างที่เราควรจะต้องรู้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ รู้ สี่ อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง รู้ตัวเอง สอง รู้ที่มาของรายได้เงินเดือนสุทธิ สาม รู้ประวัติเครดิตของเรา แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ สี่ รู้ว่าเราจะซื้ออะไรหลังจากนี้นะครับ กู้อะไรก็ผ่านแน่นอนครับ วันนี้ก้าวและ Sumo Car ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ